สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนกันนะครับ ในวิดีโอนี้เราจะพาไปทำความรู้จัก SPARKLE Intel Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ ในซีรีส์ Titan OC ครับ การ์ดจอทางเลือกน้องใหม่ที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันด้วยดีไซน์นะครับ ผมได้สัมผัสมาแล้วข้อดีของมันคือดีไซน์ที่เนียบ ดีไซน์ที่ออกแบบได้ค่อนข้างดีมาก แล้วก็สีสันที่ให้มาบนตัวการ์ดไม่เหมือนใครแน่นอน เพราะการ์ดตัวนี้มีสีที่ cover ของเขานะครับ เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรแบบนี้นะ เข้มๆ สวยมากๆ มีไฟ อาร์ จี บี แล้วก็มีฟังก์ชันฟีเจอร์ โอ้โหเรียกว่าน่าสนใจมาก อย่างตัว Thermal Sync นะครับ ซึ่งไอ้ฟีเจอร์นี้เป็นข้อดีมากๆของการ์ดจอ ก็คือเวลาที่การ์ดจอทำงานไม่หนักมากนะครับตัวแถบสีเนี่ยบนข้างการ์ดจอจะเป็นสีประมาณขาวๆนะ แล้วก็จะมีสีที่เข้มขึ้นเรื่อยๆ ตามอุณหภูมิของการ์ดจอ ยิ่งแดงเข้มเท่าไหร่ ยิ่งร้อนเท่านั้นนะครับ โชว์อยู่บนตัวการ์ดจอ แล้วก็ตัวพัดลมนะครับ ให้มาถึง สาม ตัวด้วยกัน ในเรื่องการระบายความร้อนตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะครับในเรื่องของการเล่นเกมเอง ประสิทธิภาพของเขาก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ เล่นเกมชนได้กับตัวการ์ดจอในกลุ่มของ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ไปจนถึง อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ในพวกเกมใหม่ๆ driver ที่เขาทำมานะครับของ Intel Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ นั้นทำมาได้ดีมาก เช่นกันนะครับกับการเอาไป Export ไฟล์เอาไปตัดต่อนะครับ ถือว่าทำได้ดีมีเทคโนโลยีอย่างตัว เอ วี วัน เสริมเข้ามานะครับ มีเทคโนโลยีอย่าง เอ็กซ์ อี เอส เอส นะครับ แล้วก็ใช้งานตัว Deep Link ควบคู่กับตัว ซี พี ยู ที่เป็น Intel ที่มีการ์ดจอ iGPU แยกมานะครับ อย่างพวก Intel Gen สิบสอง Intel Gen สิบสาม เหมาะเหม่งมากๆ ส่วนข้อที่ผมและหลายๆคนอาจจะมองว่าเออ มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ก็คือราคานะครับ เพราะราคาเนี่ยจะเปิดมาอยู่ในช่วง แปดถึงเก้าพัน บาท ด้วยตอนนี้เนี่ยการ์ดจอราคามันถูกลงเยอะมากๆแล้ว ถ้าจะสู้กันได้เนี่ยราคาต้องอยู่ในช่วง แปดพัน ต้นๆไปเลยนะครับ ถ้าเปิดมา แปดพัน ปลายหรือว่า เก้าพัน ต้นเหนื่อยแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือข้อสรุปคร่าวๆของเจ้าการ์ดจอตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเต็มกันครับ เรามาเจาะลึกกันต่อเลยนะครับ SPARKLE Titan OC Edition นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิป Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ นั่นเองสำหรับ Sparkle นะครับ จริงๆเขาก็หายไปจากตลาดมานานมาก จนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้มาทำการ์ดจอให้กับ Intel ล้วนๆ มีทั้งการ์ดจอที่เป็น Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ และเป็น Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ในตัว สิบหก กิกะไบต์ด้วยซ้ำไปนะครับ โดยตัวที่เราได้รับมานั้นก็จะเป็นตัว Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ จะจัดอยู่ในการ์ดจอระดับกลางนะครับ โดยราคาที่เมืองนอกเปิดมานะครับ จะอยู่ในช่วงประมาณ เก้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าราคาในประเทศไทยจะเท่าไหร่กัน แต่ผมหวังว่าให้มันประมาณสัก แปดพัน ต้นๆกันแล้วกันนะครับ หน้ากล่องนะฮะ มีตัวนี่เลยตัวการ์ดจอมาแบบใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้มาในรูปแบบ สาม พัดลมนะฮะ Intel Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ มีการรองรับต่างๆ มาอย่างครบๆนะครับ Intel Arc เซเว่น นะครับ เทคโนโลยี เอ็กซ์ อี เอส เอส นะครับ ที่เป็นตัว เอ ไอ Upscale เหมือนพวก ดี แอล เอส เอส เอฟ เอส อาร์ อะไรแบบนี้นะ รองรับเกมนะครับ DirectX สิบสอง แบบเต็มรูปแบบ แล้วก็นี่เลย มีแถมเกมด้วยนะครับ สอง เกมตอนนี้ก็คือตัว Gotham Knights นะครับ แล้วก็ Ghostbuster นะครับ หน้ากล่องถือว่าสวยดีนะ งานดีทีเดียวสำหรับตัวกล่อง บริเวณด้านหลังของตัวกล่องเองนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ระบุมาไว้ค่อนข้างครบๆเลยนะครับ ตัวพัดลมนะฮะเป็นพัดลมแบบ สาม ตัวแบบนี้เป็น Axial Tech Fan นะครับ มีระบบ Thermal Sync นะครับ อย่างที่เราระบุกันไปนะว่าด้านข้างของตัวการ์ดเนี่ยก็จะเป็นแถบสีนะฮะ พอใช้งานหนักขึ้นสีก็จะเข้มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนี้นะครับเป็นตัว TORN Cooling นะครับ ตัวนี้ก็ว่าง่ายๆ คือตัว Zero Decibel หรือว่าตัวพัดลมที่หยุดหมุนเวลาที่เราใช้งานต้องเรียกว่าใช้งานเบาๆ ก็จะไม่หมุน ใช้งานหนักๆถึงจะหมุนนั่นเอง แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ มากันแบบครบๆ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็น Display Port มาให้ สาม พอร์ต แล้วก็ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ Display Port สองจุดศูนย์ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ เช่นกัน สเปคต่างๆนะครับ นี่เลยระบุมาไว้ชัดเจน requirement นะฮะ ที่เป็นตัว minimum requirement เนาะ หลักๆก็แนะนำว่าให้ใช้ power supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แรมของระบบ แปด กิกะไบต์ขึ้นไป ถ้าจะให้ดีก็ สิบหก กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู Gen สิบ หรือ Ryzen ห้าพัน Series ขึ้นไปที่รองรับ Resizable Bar ถ้าไม่เปิด Resizable Bar เนี่ย performance ก็จะ drop ไปอยู่พอสมควรเหมือนกัน แนะนำว่าให้ใช้กับ Windows สิบเอ็ด จะดีที่สุดนะครับ แกะกล่องมาดูด้านในกันดีกว่า มาวัดกันที่กล่องใน เฮ้ย โอ้โห กล่องในคือทำมาได้ดีเลยนะครับ เป็นกล่องกระดาษสีดำแบบนี้ งานดีงานดีนะครับ ไม่ใช่กระดาษแบบสีน้ำตาลอะไรแบบนั้นนะ ดูไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่ แต่นี่ฮะ ใส่มาให้แบบเต็มที่เลย มีฟองน้ำนะครับ แบบนี้ แล้วก็โอ้โห ข้างในฮะ ไม่ใช่แค่การ์ดด้วย มี bundle อะไรมาให้ด้วยเนี่ย เดาว่าน่าจะเป็นที่ค้ำการ์ดจอนะครับ ใส่มาให้แบบเต็มที่เลยนะครับ ที่ค้ำการ์ดจอ ดูดีทีเดียวกับการ์ดจอไม่ถึงหมื่นบาทนะครับ ส่วนข้างในเอง นี่ฮะ ก็จะมีเป็นตัวเกมนะครับ ที่สามารถไป redeem ได้ Ghostbuster Spirit Unleashed Gotham Knight นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรามาดูตัวการ์ดด้านในกันนะครับ งานค่อนข้างที่จะละเมียดแล้วก็พรีเมียมใช้ได้เหมือนกัน ดูดีนะ มาในรูปแบบ สาม พัดลมนะครับ พัดลม สาม ตัวแบบนี้ Sparkle Titan แล้วก็ Sparkle นะครับ แต่ละตัวก็จะ มีตัวสติกเกอร์ที่แปะแตกต่างกันไปนะครับสองตัวซ้ายขวาจะเหมือนกันตัวกลางจะเป็น Titan นะครับสำหรับตัวกรอบ cover ของเขาก็จะมาในสีน้ำเงินเข้มเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีลวดลาย pattern มาแบบนี้นะครับ เป็นแถบโค้งๆคล้ายๆกับตัวลมที่มันกระจายออกแบบนี้นะครับ ขอบด้านบนนะฮะมีโลโก้ Sparkle แบบนี้ แล้วก็นี่เลยสกรีนไว้เป็น Intel Arc นะครับ ด้านในเองก็จะเห็นตัว Heatsink รายเรียงมาอยู่แบบนี้ ค่อนข้างที่จะใหญ่ดีทีเดียว Heatsink นะ แล้วก็ตัว Heat Pipe อยู่ด้านใน เรื่องของการระบายความร้อน มองด้วยสายตาแบบนี้ต้องบอกได้เลยว่าเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับ ช่องด้านนี้ครับเป็นช่องเชื่อมต่อไฟเลี้ยง แปด pin สอง หัวนะฮะสำหรับตัวการ์ดจอนั่นเอง อย่างที่แจ้งไปก็คือ หกร้อยห้าสิบ วัตต์สำหรับ power supply ขั้นต่ำนะครับ ซึ่งแนะนำนิดนึงนะครับ การเชื่อมต่อไฟเลี้ยงเนี่ยควรจะเชื่อมต่อไฟเลี้ยงในรูปแบบหัวแยกเส้นนะครับ อย่าเอาไปแบบรวมหัวนะ ใช้เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ ต่อจากตัว power supply แยกกันนะครับ รวมหัวตัวขั้วนะครับ หรือแม้แต่ตัวสายอาจจะร้อนจนไหม้ได้นะครับ Back plate อันนี้ส่วนตัวมองว่าน่าผิดหวังนิดนึง เพราะว่า back plate มาไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายเลยนะครับ มาแบบเรียบๆ แล้วก็เจาะรูตรงนี้ ผมว่าน่าจะมีลูกเล่นอะไรมาสักหน่อยหนึ่งอาจจะเป็นการสกรีนก็ได้ อาจจะเป็นตัวดีไซน์ที่บ่งบอกตัวแบรนด์นะครับ หรือความเป็น Intel Arc ก็ได้ ตัวนี้ผิดหวังนิดนึงนะฮะสำหรับ backplate เนาะเจาะรูเอาไว้นะครับ ให้ลมทะลุตรงนี้ได้ออกมานั่นเองนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนี่คือด้านหน้าของตัวการ์ดนะครับ ก็จะมีตัว Heatsink เรียงมาแบบนี้ พอร์ตเชื่อมต่อเองนะครับ อย่างที่แจ้งไปเลยก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง แล้วก็ตัว Display Port อยู่ด้วยกัน สาม พอร์ตนะครับ การเชื่อมต่อก็เป็น พี ซี ไอ อี นะครับ ตรงนี้เสียบเข้ากับเมนบอร์ดนะครับ ซี พี ยู Intel และ เอ เอ็ม ดี ได้เลยนะครับส่วนสเปคแบบเต็มๆ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูกันตรงนี้นะครับ ในส่วนของ detail ตัวนี้เป็นตัวที่ overclock มาจากโรงงานด้วย ดังนั้นความแรงก็จะสูงกว่าตัวปกติดั้งเดิมแน่นอน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของการเล่นเกมนะครับ การใช้งานจริงดูกันดีกว่าว่า โอเคละหน้าตามาสวยแบบนี้ การเล่นเกมจริง การใช้งานจริงจะเป็นยังไง จะแรงแค่ไหน จะร้อนมากหรือเปล่า ตามไปดูกัน โฉมหน้าเวลาใส่อยู่ในเครื่องและสวยดีจริงๆครับสำหรับเจ้า Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ Sparkle Titan OC Edition ตัวนี้นะ สีโดดเด่นทีเดียวเชียว แต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะชอบสีแบบนี้ มันก็จะมีบางกลุ่มแหละที่ชื่นชอบอะไรที่มันแตกต่าง แต่ถ้าคนที่ใช้งานแบบปกติ หรือว่าชอบแบบเดิมๆที่เป็นสีดำดำดำแดงแดงแบบนี้ อาจจะไม่ชอบตัวนี้เนาะอันนี้เรื่องของดีไซน์เรื่องของการออกแบบแล้วแต่คนจริงๆ ส่วนในเรื่องของความเย็นโอ้โหอันนี้เย็นอยู่แล้วครับ พัดลมมาแบบ สาม ตัวเบิ่มๆแบบนี้ ประสิทธิภาพเองถือว่าทำได้ดีกว่าเดิมพอสมควรทีเดียว โดยเฉพาะกับเกมใหม่ๆ ที่รองรับ DirectX สิบเอ็ด และ DirectX สิบสอง ตัว Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ นี้ก็พัฒนาในเรื่องของ driver มาได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองแล้วเห็นในเรื่องของการกินไฟเนี่ย ตัวการ์ดมันอาจจะกินไฟเยอะไปหน่อยเมื่อเทียบกับการ์ดในยุคปัจจุบันนี้พวก อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series นั่นเองนะครับ แต่ด้วยราคาเนาะถ้าทำราคามาได้น่ารัก ผมว่าไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าอยู่ในช่วง แปดพัน ต้นๆ แล้วก็หวานเจี๊ยบแน่นอน ต้องรอดูราคาตัวขายจริงของเจ้า Sparkle ตัวนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงกับเจ้า Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ ตัว แปด กิกะไบต์ เอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองไปจัดหากันได้ การ์ดตัวนี้เล่นเกมระดับ Full เอช ดี ได้ดีเลยนะครับ ทำงานตัดตรงตัดต่อตัวนี้ก็ถือว่าล้ำทีเดียวเชียว ยิ่งถ้าใช้ควบคู่กับในฝั่งของ Intel แล้วแล้วก็ โคตรแรงครับ ที่มีการ์ดจอ iGPU มาผสม merge กันในฟังก์ชัน Deep Link นั่นเองนะครับ แต่ขอย้ำมาอีกที ถ้าซื้อการ์ดจอไปอัพนะครับในตัวเก่ามากๆ ที่ไม่รองรับ Resizable Bar แบบนี้ผมไม่แนะนำต้องใช้กับสเปคที่ค่อนข้างสดใหม่กันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่คือ Sparkle Arc เอ เจ็ดห้าศูนย์ ครับ